หนึ่ง ไสยศาสตร์เพื่อการรักษา ไสยศาสตร์ประเภทนี้มักเรียกว่าไสยขาว เพราะมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือและรักษาผู้คน มักใช้วิชามนต์ คาถาอาคม ร่วมกับสมุนไพรในการบำบัดรักษาโรคต่างๆ ชาวเขมรเชื่อว่า โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้จากสามสาเหตุหลักคือ โรคที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น ไข้จับสั่น ไข้หวัด ฝีดาษ อีสุกอีใส เป็นต้น โรคที่เกิดจากคุณไสยหรือการกระทำของมนุษย์ เช่นการถูกปล่อยของ ถูกปอบสิง ถูกกระทำด้วยไสยศาสตร์ โรคที่เกิดจากภูตผีปีศาจ เช่น โรคบ้า เสียสติ ปวดท้อง จุกเสียด พูดไม่ได้ ตัวร้อนรุ่ม ในการรักษา หมออาคมจะนำวันเดือนปีเกิดของผู้ป่วยมาตรวจดวงชะตาก่อน จากนั้นจึงวิเคราะห์สมุฏฐานของโรค แล้วจึงทำการรักษาโดยใช้คาถาอาคม หรือสมุนไพรตามวิชาที่ได้เรียนมา ตัวอย่างการใช้ไสยศาสตร์เพื่อการรักษา เมื่อหญิงเริ่มตั้งครรภ์ หมอยาโบราณจะให้กินยาสมุนไพรเพื่อบำรุงครรภ์ ในขณะเดียวกัน สามีต้องไปหาหมออาคม ให้จานยันคาถาลงบนแผ่นตะกั่ว แล้วม้วนเป็นตะกรุด ผูกติดกับเชือกให้ภรรยาคาดเอว เพื่อป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจ หรืออาจเก็บไว้ให้บุตรคล้องคอ เมื่อคลอดออกมาก็ได้ สอง ไสยศาสตร์เพื่อการป้องกัน ไสยศาสตร์ในด้านนี้ใช้เพื่อป้องกันภัยอันตรายจากภูตผี ปีศาจ โจรผู้ร้าย หรือศัตรู โดยใช้คาถาอาคม เช่น คงกระพัน ชาตรี หญิงไม่ออก ฟันไม่เข้า หนังเหนียว เป็นต้น มักมีการใช้วัตถุมงคล เช่น ตะกรุด ผ้ายัน เสื้อยัน สักยัน รวมถึง ว่าน หรือสัตว์บางชนิดเป็นส่วนประกอบด้วย ตัวอย่างการสร้างยาอมหนังเหนียว ต้องประกอบพิธีในวันเสาร์ โดยเตรียมตัวยาแปดชนิดในสัดส่วนที่เท่ากัน ใส่ลงในหม้อดิน เติมน้ำพอประมาณ ล้อมหม้อด้วยสายสิญจน์ แล้วสวดคาถาดังนี้ พุทธ สัมมาธิ ธรรม สัมมาธิ สัง สัมมาธิ สวดเจ็ดจบ จากนั้นยกหม้อขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวจนได้น้ำยาเข้มข้น เวลาจะอม ให้บริกรรมคาถานี้ โอมดา ถึงพาสกัง ดาถนำกำลัง สวาหะ เอหิมะมะ สวดเจ็ดจบ เชื่อกันว่า เมื่อบริกรรมคาถานี้ จะทำให้หนังเหนียว ทนทานต่อ ศาสตราวุธทุกชนิด
ไสยศาสตร์ด้านนี้มักถูกเรียกว่าไสยดำหรือมนต์ดำ เพราะเป็นศาสตร์ที่มีความชั่วร้ายแฝงอยู่ ใช้เพื่อทำให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ทรมาน บางครั้งอาจรุนแรงจนถึงแก่ชีวิต เช่น เสกกรรไกรเงิน กรรไกรทอง เสกหนังวัว หนังควาย ให้เข้าไปในร่างกาย ใช้วัวธนูเพื่อทำร้ายผู้อื่น ไสยศาสตร์ประเภทนี้น่าศึกษาเพื่อเข้าใจและรู้เท่าทัน มากกว่าที่จะเรียนเพื่อใช้งานจริง ครั้งหนึ่ง ผู้เขียนเคยขออนุญาตลุง ซึ่งมีความรู้ด้านไสยศาสตร์พอสมควร ให้ช่วยฝากเรียนวิชาเหล่านี้จากอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียง แต่ลุงได้คัดค้านไม่ให้เรียน พร้อมให้เหตุผลว่า ไสยศาสตร์ด้านนี้เป็นศาสตร์แห่งมีด เป็นศาสตร์ต้องคำสาป ใครที่เรียนแล้วนำไปใช้ชีวิตจะไม่เจริญ ทำสิ่งใดก็จะติดขัด ในคลิปนี้เขมรที่กล่าวถึงไสยศาสตร์ด้านนี้ ระบุไว้ว่า หากผู้เรียนไม่ได้นำมนต์ดำไปใช้เพื่อทำร้ายผู้อื่นภายในหนึ่งปี มนต์นั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัวของผู้เรียนเอง เช่น ป่วยหนัก ป่วยเรื้อรัง ผอมแห้งแรงน้อย ทำมาหากินไม่ขึ้น การงานติดขัด ทำให้ในปัจจุบัน มนต์ดำแทบไม่มีผู้สืบทอดแล้ว ทั้งในเขมรกัมพูชา และในเขตอีสานใต้ของไทย กฎการเรียนวิชาไสยศาสตร์ของเขมร การเรียนวิชาอาคมในเขมรมีข้อกำหนดเกี่ยวกับวันเริ่มเรียน เช่น ถ้าเริ่มเรียนวันพุธหรือวันจันทร์ จะเรียนไม่สำเร็จ ถ้าเริ่มเรียนวันอาทิตย์หรือวันศุกร์ จะสำเร็จแค่บางส่วน ถ้าเริ่มเรียนวันเสาร์หรือวันอังคาร จะสำเร็จสมประสงค์ และจำคาถาอาคมได้จนตาย
เพียซิดเนียเรียนตามกระบวนใส เวียทงงายสัตมีเจียดอำบง ผู้เรียนวิชาอาคมต้องหลีกเลี่ยงวันแรมเจ็ดค่ำเป็นหลัก ปรำปีเกิดปรำปี โรดกำฉี ดงเวียเกิดเงียงเงียว วิชาพอง ขึ้นเจ็ดค่ำหรือแรมเจ็ดค่ำห้ามกินมะพร้าว วิชาจะเลอะเลือน ดอกปีเกิด ดอกปีโรด กัดจะกง กำฉีตราวพอง เกิดจงไกร ขึ้นสิบสองค่ำแรมสิบสองค่ำห้ามกินแตงไทย มิเช่นนั้นจะเกิดเคราะห์ เบเกอร์ เบโรด โจเลียม็อก กำฉีออนล็อก สลักเชอไพร ขึ้นสามค่ำหรือแรมสามค่ำอย่ากินน้ำล้างมือที่มีใบไม้ป่า ความเชื่อว่าหากกินสิ่งไม่สะอาดจากธรรมชาติในวันนี้ วิชาจะเสื่อม ทาเบอร์จะเซตเตออาสระ ศิลปะใส ธงยุทธวินาศหาอ่อง หากฝ่าฝืนในสิ่งที่ห้าม ศาสตร์และศิลป์ในวันนั้นจะวิบัติหมด เป็นการเตือนว่าหากไม่รักษากฎ ระเบียบและข้อห้าม วิชาที่เรียนมาจะสูญสิ้น เก่าเกิด เก่าโรด ตามประโยชน์ กำอ้อยฉีคล้าว เกิดเศร้าหมอง ขึ้นเก้าค่ำ แรมเก้าค่ำ ห้ามกินฟักทอง เกิดเคราะห์ร้ายใหญ่หลวง วิชาโลกจองจบปันหนึ่ง วิชาอาคมจะสิ้นสุดลงณที่ตรงนั้น วันขึ้นและแรมเจ็ดค่ำ ห้ามกินมะพร้าว วันขึ้นและแรมสิบสองค่ำ ห้ามกินเผือก วันขึ้นและแรมสามค่ำ ห้ามกินผักที่เป็นใบไม้ในป่า วันขึ้นและแรมเก้าค่ำ ห้ามกินน้ำเต้า มิฉะนั้นคาถาอาคมจะเสื่อม และข้อห้ามนี้ก็เป็นข้อห้ามที่ต้องยึดถือตลอดชีวิตไสยศาสตร์ของเขมรนั้นยังมีความเชื่อและข้อห้ามอีกมากมายของไสยศาสตร์แต่ละแขนงที่ไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ ผู้เขียนจะกล่าวถึงความเชื่อและไสยศาสตร์เขมรส่วนหนึ่งที่มีผู้สนใจไต่ถามอยู่เสมอ เวลาพูดถึงไสยศาสตร์เขมร คือเรื่องปอบ กระสือ การปล่อยของต่างๆ เช่น กรรไกรเงิน กรรไกรทอง หนังวัว หนังควาย เข้าท้อง เป็นต้น